สวัสดีครับ วันนี้พักจากคอกแพะ มาทำสวนก่อนครับ อันนี้กิ่งส้มโอที่ชำไว้ประมาณสองเดือนที่แล้วครับ ตอนนี้มันออกรากแล้ว เดี๋ยวจะตัดไป ไปปลูกที่ คอกแพะ ใช้เลื่อยตัด ไม่มีตัวตัดกิ่งไม้ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวไปปลูกกันเลยครับ ก็เอามาปลูกบริเวณคอกแพะครับ ขุดหลุมเสร็จก็ ใส่ปุ๋ยขี้แพะครับ มีขี้แพะเยอะอยู่แล้วครับ ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ ส้มโอทับทิมสยาม อันนี้ก็อีกหนึ่งต้นครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆคอกแพะครับ อันนี้ก็กล้วยครับปลูกไว้ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมครับ นี้ก็กล้วยครับ กล้วยมีหลากหลายชนิด อันนี้ต้นกระท้อน อันนี้ก็ส้มโอ อันนี้ก็มะพร้าวครับ มะพร้าวมีหลายต้นหน่อยครับ เจ็ดแปดต้น อันนี้ก็พริกขี้หนูครับ ปลูกไว้กินครับ อันนี้ก็ขนุนครับ อันนี้ก็มะเขือ อันนี้ก็กล้วยครับ อันนี้ก็แก้วมังกรครับ อันนี้ก็ขนุนอีกต้นนะครับ ก็อันนี้ก็มะม่วงครับ ต้นมะม่วง อันนี้ก็ต้นมะละกอครับปลูก ที่กินได้ปลูกทุกอย่างครับ อันนี้ก็ส้มโอครับ ปลูกไว้เวลาโตขึ้นจะได้ร่มรื่นด้วยครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ